ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายหลังจากครูบาอาจารย์ออกไปวัดประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง ก็มีญาติธรรมญาติโยมที่มารอ พระอาจารย์ก็ไม่ได้ถามว่าเขามารออะไร แต่เขามารอก็คือหนึ่งก็อยาก จะพบสองก็มาขอพรสามก็คือมาแก้บนสี่ก็คือมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนี่ก็ศรัทธาสาธุชนก็เยอะมากเลย อ่าโยมท่านไหนรอถึงสามชั่วโมงยกมือขึ้นหน่อย โอ้ สองชั่วโมง โอ้โหเยอะมากเลยนะ เออสาธุเอออ่านี่พระอาจารย์ลงคลิปได้ไหมโยม ลงได้เนาะบางคนเนี่ยพระอาจารย์ลงคลิปเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ลบคลิปให้โยมหน่อยทำไมอ่ะหนี้เยอะ บอกว่าเจ้าหนี้มาทวง เอออ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ก็เป็น วันที่สามเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเกือบครึ่งแล้วครับทุกคนพระอาจารย์ก็ติดธุระ ก็ใกล้จะมาถึงแล้วเหลืออีกห้านาทีครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่ญาติโยมมานั่งรอครับเต็ม ลานพญานาคเลยครับทุกคน นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่ผมได้ นำมาและให้ทุกคนได้ดูว่าความศรัทธาและความเลื่อมใสของญาติโยม ล้นหลามมากครับทุกคนทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นสปปลาวต่างจังหวัดจังหวัดไกลๆ
พุ่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาทางไหนล่ะเพิ่นมาถ่ายรูปเอาอยู่เด้นะคุณแม่
จังหวัดอำเภอจังหวัดใต้แถวใต้อะไรประมาณนี้ก็มาครับทุกคน
เออพุ่นเพิ่นมาถ่ายรูปเอาอยู่เพิ่นลักลอยถ่ายเอาอยู่
เชียงใหม่ก็มาเชียงรายก็มีครับทุกคน นี่ก็จะเป็นญาติโยมที่นับถือพระอาจารย์
ปัจจุบัน ไทเฮานี่
อยากจะมาเปิดโชคเปิดลาภ
เป็นจังไดโตกันคักแท้ว่าเนาะ
เพื่อจะ มี ถูกหวยถูกเบอร์นี่แหละประมาณนี้แหละครับทุกคน
เนาะ จักน้อยพระอาจารย์ก็มาฮอดแล้วเด้อ
ก็คนขายที่ก็
อันอันทั้งหลังเด้อแม่เด้อ
มาก็มีนะครับคนมาขายที่ก็เยอะ
ทั้งหลังกะ
คนมาหาเงินซื้อ
กะย้ำออกไปอีกก็ได้เพราะว่าตัวที่มาฮอดเฮาเนาะ
ที่ ก็เยอะเหมือนกันครับทุกคน นี่ครับ
มันกะที่ฮ้อนเด้มันเบียดกันเนาะ
พ่อสุนทรก็ได้ พูดคุยกับญาติโยมเพื่อจะไม่ให้เงียบเหงาครับตอนนี้ จะปูเสื่อปูสาดไม่ได้เลยครับเพราะว่าแต่ละคนก็จับจองที่นั่งกันแบบไม่ลุกเลยครับ ยืนอยู่ครับแต่ว่าไม่เหนียงครับไม่ขยับก็จะยืนอยู่ที่เดิม ก็ย่านเสียสิทธิ์ เสียสิทธิ์ที่ นี่ครับบางคนก็มานั่งรออยู่ข้างๆปกติพระอาจารย์มาพระอาจารย์จะไม่ให้นั่งอยู่ตรงนี้นะครับต้องให้ไปต่ออยู่ข้างหลังครับ ต้องมาแบบระเบียบครับทุกคนอย่ามาแบบ ถ้ามาแบบไม่เป็นระเบียบเนี่ยพระอาจารย์ก็จะเคาะหัวอย่างเดียวครับจะไม่ทำอะไรเลยจะไม่เจอไม่ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆตอนบ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ใกล้จะมาถึงแล้วก็เหลืออีกประมาณห้านาทีครับ นี่ครับความเลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมต่อปู่องค์ดำและย่ามณีจันทร์และท้าวสุวรรณโนครับนี่ครับ ก็ เป็นความปลาบปลื้มยิ่งนักกับพระอาจารย์ลินสุจิตโตเป็นพระ ปฏิบัติ ครับทุกคนก็ท่านชอบ เดินธุดงค์ไปที่ต่างๆเพื่อทำสมาธิ ให้จิตใจ นิ่งครับก็ เพื่อ สะสมบารมีให้แก่ตัวเองครับถ้าใครอยากจะ เปิดโชคเปิดลาภและมีเงินทองไหลมาเทมาไม่รวยไม่ยอมนี่ก็ พยายามสวดมนต์พระคาถาเงินล้านบ่อยๆครับ ก็อย่างน้อยวันละสามสิบจบนี่ก็ยังดีครับ
เข้าข้างนะครับไม่เข้าข้างเนี่ย
ตอนนี้แดดกำลังออกครับตอนนี้ออกมาน้อยนึงครับรู้สึกว่าอาจจะ ร้อนนิดนึงครับนี่ครับตอนนี้โอนต้นก็ได้พยายามที่จะบอกกับพญาโยมเป็นระเบียบ
ปล่อยยางรถเด้
<laughs> นี่ครับตอนนี้ก็เหมือนพูดให้ใครฟังก็ไม่รู้ครับพูดไปก็
อาจารย์ที่ทำให้หมดเลย
อ่า
ต้องเอาแถวมือก่อนครับผมให้ เอาทีละแถวเอา มันค่อยจะเร็วแป๊บเดียวครับพระอาจารย์เคาะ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 ออกคราวเดียว พระอาจารย์ไม่ได้เจิม พระอาจารย์ไม่เจิมครับ เจิม ปกติแล้วพระอาจารย์ไม่เจิมมือผู้หญิงนะไม่เจิมมือผู้หญิงเนี่ย ครับการเจิมกระเป๋าเอาข้องอะไรเดียว อันนี้ก็ไม่เจิมครับ ถ้าเจิมกระเป๋า
นี่ครับก็ อ้นต้นก็ได้พยายามพูด อธิบายให้ฟังว่า พระอาจารย์จะไม่เจิมมือให้สำหรับผู้หญิงครับเพราะ เหตุผลก็คือมีคลิปที่เขาเอาไปทำ เสียหายอะไรประมาณนี้ก็ พระอาจารย์ก็เจิมแต่ผู้ชายครับแล้วก็เจิมกระเป๋าเงินถ้าคนเยอะอย่างนี้นะครับพระอาจารย์จะไม่เจิมอะไรเลยครับ ก็มีแต่เคาะหัวอย่างเดียวครับเพราะว่าคนเยอะแล้วก็ จะวุ่นวายครับถ้าพระอาจารย์มานี่จะวุ่นวายทันทีเลยครับบริเวณรถไม่รู้ว่าใครเป็นใครละงานนี้โทรศัพท์โทรศัพท์ก็จับขึ้นมาถ่ายรูปถ่าย เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับก็ต่างคนต่างก็อยากจะใกล้ชิดพระอาจารย์เนาะแต่ว่าถ้าอยากคุยกับอาจารย์เนี่ยจะต้องนั่งดีๆนั่งนิ่งๆครับ ก็ค่อยๆขยับเข้าไปอะไรประมาณนี้ก็จะได้พูดคุยหรือแก้ปัญหาเพื่อจะ เปิดโชคเปิดลาภอะไรอย่างนี้ครับก็ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องการขายที่สามสิบปีแล้วยังขายไม่ได้เนี่ยก็ค่อยๆพูดคุยกับอาจารย์ครับเผื่อพระอาจารย์จะมีทาง สวดคาถาให้ได้ขายเร็วๆแล้วก็ให้ นายทุนเนี่ยมาซื้อที่ดินของเราที่เรา ปิดขายนะครับแต่คุณติดขายนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ วันที่สามครับก็ วันเป็นวันเสาร์พอดีครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะขนาดนี้แหละครับมานั่งรอพระอาจารย์กันบางคน รอไม่ไหวก็กลับครับ บางคนก็กลับก่อนอะไรประมาณนี้ไหว้ปู่องค์ดำแล้วก็กลับเลยเพราะว่ารอนานบางคนก็มีธุระมีบางคนก็ ได้เหมารถมาอย่างเงี้ยก็ เหมามากี่เวลากี่วันอะไรประมาณนี้ก็ต้องกลับก่อนอะไรประมาณนี้บางคนก็ ไปที่อื่น มี แผนไปที่อื่นอะไรประมาณนี้ครับก็จะมาแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้บางคนก็นั่งรอ นั่งรออย่างนี้แหละเนี่ย สังเกตคนที่นั่งอยู่หน้าเก้าอี้ไหมครับ ของพระอาจารย์นะ ทำยังไงก็ไม่รู้ครับตอนนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือต้องอยู่ที่นั่นเลย ครับพื้นดำไม่ดำก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ติดเลยไม่กลัวดำด้วยก็กลัวแต่ไม่ได้เจออาจารย์หรือไปใกล้ชิดอาจารย์เท่านั้นเองนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆจาก วัดป่าดอนบ้านเถื่อนนะครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็ใกล้จะมาถึงแล้วแต่ว่าอนต้นหายไปไหนไม่รู้อนต้นก็อ๋อเมื่อกี้อนต้นเดินไป หาไม่เจอเลยครับนี่ครับก็จะมี วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ดีนิดนึงครับเพราะว่าฝนไม่ตกแล้วก็มีแดดออกนิดนึงครับ ทางนู้นก็จะเป็น กำลังเทคานบนครับเทคานบนของอัน สถานที่ปฏิบัติธรรมก็คงจะ ไม่นานครับจะเสร็จครับทุกคน นะครับต่างคนต่างก็จดจ่ออยู่กับพระอาจารย์อย่างเดียวครับนั่ง คือตั้งใจมาแล้วก็ต้องเอ่อต้องเจอต้องได้เจอกับพระอาจารย์ให้ได้อะไรประมาณนี้ตอนนี้จากที่ผมดูนะครับเอ่อฝั่งสปปลาวกับคนไทยเนี่ย ประมาณครึ่งต่อครึ่งครับก็ สูสีกันครับวันนี้ก็ เป็นวันที่วันเสาร์เป็นวัน ที่บรรยากาศ ยังไงล่ะ ฝนตกมาเออนี่ไงอดต้นมาแล้วครับก็ได้ไปเอารูปประคำกับเอ่อเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณครับก็ถ้าใคร ถวาย เงินห้าร้อยก็จะได้ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์ครับถ้าใครถวายหนึ่งพันบาท ก็จะได้รูปประคำครับ เอ่อ สายสิญจน์ผูกแขนนี่แล้วก็ ธูปนี่ครับก็จะแจกฟรีครับ ก็ถวายเท่าไหร่เอ่อไม่ไม่ว่ากันครับก็แล้วแต่ครับแต่ศรัทธาร้อยหนึ่งห้าสิบบาทยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้ก็ใส่ได้ครับใส่ซองแล้วก็เขียนชื่อ เอ่อลงไปแล้วก็เขียนจำนวนเงินอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเอ่อถวายหนึ่งพันก็บอกพระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะให้ อ่า รูปประคำครับเพื่อไปเป็น ปกปักรักษาปกโชคปกลาภอะไรประมาณนี้ครับทุกคน เอ่อ รูปประคำพระอาจารย์นี่ก็โด่งดัง ไปทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้ครับก็ใครๆก็ไม่รู้จักนี่ก็เชยนะครับทุกคนใครไม่รู้จักพระอาจารย์ลินนี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับเดี๋ยวไว้เจอ กันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับทุกคน เพื่อมีเหตุการณ์อะไรที่เอ่อ ที่น่าสนใจอะไรเหลือประมาณอะไรเนี่ยผมก็จะนำเสนอให้กับทุกคนได้รับชมรับทราบครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ